เคสวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ กับคันนี้เลยครับ ใครที่กำลังหานะ รถเก๋งนะครับ สวยๆ สักคันหนึ่งนะ ที่ขับขี่ได้ดีนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย กับเจ้าคันนี้เลยนะครับ Honda City ตัว หนึ่งจุดศูนย์ ตัว V Turbo ปี สองพันยี่สิบ ครับ อ่ะถูกแล้วนะนะครับ ตัว V Turbo ปี สองพันยี่สิบ นะครับ รถสวยมากเลยนะครับ สีขาวนะครับ คันนี้ได้มานะ กับตัวเลขไมล์ของเขานะ แค่ประมาณแสนกับหลักพันเท่านั้นเองนะครับแสนสี่พันโลนะครับ รถสวยมากนะ ของเรารับประกันนะครับ ว่ารถของเราทุกคันนะคุณผู้ชม ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทุกคันคือเกรด A ของดีของแท้แน่นอนเด้อเจ้านะครับนะครับ คันนี้ได้มาเป็นสีขาวนะ อย่างที่เห็นเลยสวยงามมากๆนะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีเขาเรียกว่าโลโก้ Honda ขนาดใหญ่สวยๆเลยนะ ตัดด้วยกันชนด้านหน้าสีดำนะครับ ด้านล่างเนี่ยอย่างที่เห็นเลยว่าตอนนี้เรามีติดตั้งชุดแต่งให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อย รอบคัน บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะจ๊ะชุดแต่งเนี่ยมูลค่าเกือบ สองหมื่น บาทนะ แต่ว่าไม่คิดเพิ่มสักบาทเดียวให้ไปเลยฟรีๆนะจ๊ะอ่ะมาดูด้านข้างฝั่งนู้นแล้วกันนะครับ สวยๆเลยนะ สีขาวสีแท้สีเดิมทั้งคันเลยนะครับ เพราะว่าของเรานะเก็บเก็บสีจำนวนน้อยชิ้นมาก ส่วนใหญ่จะเก็บพวกสะเก็ดหินอะไรพวกนี้นะครับ ด้านข้างสวยงามอย่างที่บอกนะ สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างมาครบนะครับ สเกิร์ตหลังสปอยเลอร์ก็มีด้วย แม็กเป็นสีแบบ silver นะครับ แม็กสวยๆเลยเดิมๆเลยยางปีใหม่ๆให้ด้วยจัดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ รถสวยเกรด A มากๆนะจ๊ะ ด้านข้างของเขานี่สวยมากเลยนี่ครับ กระจกปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ สวยๆแบบนี้ติดฟงติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะครับ กันสาดทำให้เราเช่นเดิมนะครับ ตัวมือจับของเขาเนี่ยจะมีระบบ keyless ให้ด้วยนะครับ ก็คือระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะนั่นเอง บางทีเราไม่จำเป็นต้องกด ปลดล็อกก็ได้นะครับ เขาจะเปิดให้เลยนะครับ เพียงเอามือไว้ข้างๆนะครับ ต่อไปก็คือเราติดชุดแต่งตรงกันเล็บให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะจ๊ะ บอกแล้วว่าคันนี้สวยมากเลยนะครับ เพราะว่าของเรานะคัดเกรด A มาทุกคัน ต่อไปนี่ฝาถังปิดน้ำมันก็มีติดชุดแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะ สวยงามรอบคันเลยนะครับ มาด้านหลังของเขากันบ้างนะครับ ด้วยความเป็น City ตัวโฉมนี้นะ ตัว หนึ่งจุดศูนย์ V Turbo นะครับ ความสวยงามเลยครับ ดวงไฟนะ เป็นดวงไฟที่สวยมากๆเลย เขาดูเล่นเล่นเขาเรียกเล่นเหลี่ยมเล่นคมนะคุณผู้ชม สวยงามนะครับ มีสปอยเลอร์เล็กๆมาให้ด้วยนะ แล้วก็มี park sensor ด้านหลังนี่คือสองจุดด้วยกัน นะครับ แล้วก็จะมีไฟหลอกด้านข้างมาสองจุดนะ สวยงามนะครับ แล้วก็มาด้วยปลายท่อคู่เลยนะคุณพี่ เป็นสี่รูเลยแต่ออกรูเดียวนะครับ <laughs> นะ ก็ตามสไตล์ชุดแต่งนะ มันต้องเทพแบบนี้แหละครับนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ คือเรารับประกันเช่นเดิมนะ ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์นะ อันนี้คือย้ำอีกทีเลยว่ารถของเราเกรด A ทุกคัน มีรายงานการตรวจสภาพแล้วก็ใบ certificate สำหรับผู้ที่ซื้อรถให้ด้วยนะครับ อ่าด้านหลังของเขา ออกเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะ นี่นะครับ พื้นที่เก็บของค่อนข้างกว้างขวางนะคุณผู้ชมเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกระเป๋าเดินทางนะหรือว่าใครขายขายของออนไลน์อะไรแบบนี้นะก็เก็บกล่องเขาเรียกว่ากล่องพัสดุได้ค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชมนะจ๊ะก็แบบนี้เลยคุณผู้ชมอ่ะแล้วมาดูตามนี่ตามซีลต่างๆร่องขอบแบบนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยจิก จิกแล้วต้องเป็นรอยนะครับเนี่ยจิกแล้วต้องเป็นรอยนะแต่รอยมันจะไม่อยู่ตลอดไปนะคุณผู้ชมสักพักหนึ่งมันจะหายนะครับถ้าจิกแล้วเป็นรอย ไปเลยอันนั้นก็คือ ตั้งใจทำเกินไปนะครับแต่ถ้าจิกแล้วไม่มีรอยอันนั้นคือแข็งเกินไปอันนั้นคือทำมาไม่ดีนะครับคุณผู้ชมนะแล้วก็ตามเหลี่ยมตามมุมตามซีลต่างๆนะครับน็อตหัวเดิมๆไม่มีการไขไม่มีการถอดสีเดิมๆเห็นเลยนะครับนะไม่มีการถอดไม่มีการถอดเพราะเราอย่างที่บอกไปว่าเรารับประกันจริงๆว่ารถของเราเกรด A ทุกคันคุณผู้ชมนะจ๊ะ อ่า นะโอเคสำหรับคันนี้คุณมี่อยากทราบราคากันไหมนะครับถ้าอยากทราบราคานะครับอึ๊บอึ๊บไปก่อนอึ๊บไปก่อนเดี๋ยวช่วงท้ายบอกราคาแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับไปสำหรับภายในคันนี้นะครับสวยงามบอกได้เลยว่าอ่าเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลด้านหน้านะครับตัวเบาะตัวเกียร์ต่างๆนะครับสวยงามสีดำนะจ๊ะมาเราขอนั่งนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ อึ๊บ ตัวผมเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะอย่างที่เห็นเลยแต่ว่าก็นั่งยืดแข้งยืดขาได้สบายนะครับมาพร้อมระบบ push start นะเพราะว่ากุญแจเขาเป็นแบบนี้นะครับอ่ะเหยียบเบรกกด push start ได้เลย อ่า นะสำหรับตัว หนึ่งจุดศูนย์ V Turbo นี้นะครับเขาจะเป็นตัวรองท็อปเนาะถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาจะได้เบาะหนังแล้วก็หน้าจอกล้องส่องถอยด้วยซึ่ง RegentHome Car มีนะครับนะมีตัว เอส วี ด้วยแต่วันนี้เอาตัว V มาให้ชมก่อนใครอยากดูตัว เอส วี ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยววันหลังพาตัว เอส วี มาให้ชมนะจ๊ะอ่ะเริ่มจากออปชันของเขาเลยนะครับภายในคือกว้างขวางนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power multi function นะครับที่สวยมากเลยเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านเนาะก็จะมีพวกปรับแต่งต่างๆเลยนะของมัลติมีเดียนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุเปลี่ยนช่องนะครับหรือว่าจะเป็นพวกรับสายโทรเข้าโทรออกแบบนี้มีหมดเลยนะครับสวยงามมีแอร์แบ็กด้านหน้าด้วยรู้สึกว่าตัวนี้จะมีแอร์แบ็กเป็นคู่หน้านะครับนะสวยๆเลยนะครับจับก็จับถนัดมือนะต่อไปก็คือระบบวิทยุของเขานะเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธบลูทูธได้ผมลองเปิดเสียง โอ้ เออเบสตึ๊บๆเหมือนกันนะครับอ่ะวิทยุเนี่ยค่อนข้างให้มาอย่างดีเลยนะครับสามารถเชื่อมต่ออ่ามือถงมือถือทั้งตัว ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อะไรได้นะคุณผู้ชมมีอ่าการปรับโหมดต่างๆที่หน้าจอนะเพิ่มเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้ก็ได้นะหรือว่าจะปรับจากตรงพวงมาลัยก็ได้นะครับแล้วอย่างที่บอกคือแอร์เย็นเลยนะครับอันนี้เปิดมานะแอร์เย็นเลยนะคุณผู้ชมนี่แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับของลมที่จะให้มาถึงตัวเราได้ด้วยนะจ๊ะปรับความแรงปรับอุณหภูมิได้เลยนะครับ เนี่ยสะดวกสบายนะคุณผู้ชม นะแล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามนะจ๊ะต่อไปเป็นส่วนของตัวเกียร์ดีกว่านะครับเกียร์ของเขานะเป็นเกียร์ออโต้เนาะก็จะมีระบบ Econ แถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้การเปลี่ยนเกียร์ผมถือว่าดีมากๆเลย ดูดิพอระหว่างผมเปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเขาจะไม่กระชากไม่กระตุกนะครับมันทำให้ รู้ได้เลยว่าเกียร์เครื่องยนต์ดีนะตัวนี้นะครับ เพราะของเรามีเช็คมาแล้วด้วยนะกับศูนย์บริการของเขาเลยนะจ๊ะ ต่อไปก็คือเบรกมือไฟฟ้าเบรกมือนะจ๊ะ อันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะเป็นอัตโนมัติอยู่นะครับ นะแบบนี้นะครับ สวยงามนะ ระบบฟงระบบไฟ ต่างๆ ใช้งานได้ตามปกตินะจ๊ะ นี่มีกระจกกระจกนะ ครบถ้วน ใครหารถที่ใช้งานนะครับ ผ่อนสบายๆ ไม่แรงจนเกินไปนะครับ แต่ได้ออปชันที่ผมว่าค่อนข้างโอเคนะ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องหน้าจอกล้องส่องถอย ผมถือว่าคันนี้คือโอเคมากๆนะครับ ใครขับรถแม่นๆอยู่แล้วนะ ไม่ต้องมีหรอกกล้องส่องถอยนะครับ เพราะมันตอนตอนถอยเราก็มองจากกระจกได้ใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นโอเค ผมถือว่าโอเคมากเลยสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันด้วยนะ ไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะจ๊ะ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันก็จะบ่งบอกเหมือนกันนะว่า มันนั่งสบายแค่ไหน เพราะว่าจริงๆแล้ว activity ของคนเรามันไม่ใช่แค่การขับรถไปคนเดียวนะครับ การจะใช้งานมันให้ คุ้มกับประสิทธิภาพ คุ้มกับสิ่งที่เราซื้อมาทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องลองทั้งหมดเลยอ่ะมาด้านหลังกันบ้างนะครับ ผมบอกแล้วว่าผมตัวใหญ่นะครับ สูงประมาณแบบร้อยเจ็ดสิบแปดเกือบร้อยแปดสิบเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ว่านี่เลย เข่าไม่ชน หัวไม่ชนนะครับ พื้นที่ก็ค่อนข้างเหลือเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ตรงตัวเบาะเนี่ยสวยงามนะ เป็นเบาะผ้าสวยงามเบาะแน่นเบาะนิ่มมากๆเลยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่าแตกหักของตัวเบาะเลยนะครับ เบาะเนี่ยเขาก็สามารถนะคุณผู้ชมเชื่อมต่อคาร์ซีทของเด็กได้ จะเป็นรถครอบครัวรถไปทำงานอะไรอย่างนี้คือสบายนะครับ แล้วก็สิ่งที่รู้สึกได้อีกอย่างหนึ่งคือระบบถ่ายเทความเย็นของรถคันนี้ทำได้อย่างดีมากๆนะครับ เนี่ยผมนั่งข้างหลังนะผมไม่รู้สึกร้อนเลย ขนาดถ้าคุณผู้ชมจำได้ผมปรับแอร์ลดลงมานะ ปรับความแรงแอร์ลดลงมาตอนช่วงแรก แต่ก็ยังเย็นอยู่เลย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าหารถใช้งานนะ ขับไปทำงานขับไปเที่ยวนะครับ ขับทางไกลได้ แล้วก็หรือว่าจะเป็นรถครอบครัวรถคันแรกอะไรอย่างนี้นะ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังหารถใช้อยู่นะครับ Honda City ตัว หนึ่งจุดศูนย์ ตัว V ปี สองพันยี่สิบ ครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาโปรโมชั่นกันข้างหน้ากันไป Honda City นะครับ ตัว หนึ่งจุดศูนย์ V Turbo ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะ หรือผ่อนประมาณ หกพัน ปลายๆตลอดสัญญาเลย ตอนนี้นะครับ โปรโมชั่นของเรานะ จอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ รับส่วนลดไปเลยครับ ถึง สี่หมื่น บาทนะ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลย แต่ถ้าในไลฟ์สดนะครับ แอทไซน์ TikTok Regent นะครับ ก็แคปหน้าจอส่งมาที่บ้านเขียวได้เลยนะครับนะ หรือจะโทรเบอร์ สิบ หลักที่ทิ้งให้ไว้ก็ได้นะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกับฝากกด follow หรือว่าฝากกด subscribe ไปด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ สวัสดีครับ นะ